ในส่วนของปราสาทเนี่ยนะคะส่วนบนสุดนั้นก็จะเป็นส่วนของลูกแก้วนะคะจะเป็นส่วนยอดที่เป็นยอดดอกบัวนะคะก็จะอาจจะเป็นกระทำด้วยทองคำนะคะสิ่งมีค่าหรืออาจจะเป็นหินสีนะคะหรืออาจจะเป็นเพชรเป็นพลอยที่จะประดับอยู่ด้านบนก็ได้ส่วนสำคัญของปราสาทนะคะก็อาจจะเป็นเครื่องยอดนะคะส่วนเครื่องยอดและก็ส่วนเรือนธาตุและก็ส่วนฐานซึ่งเป็นองค์ประกอบสถาปัตยกรรมในการสร้างปราสาทขอมแล้วก็จะมีทับหลังนะคะจะมีทับหลังแล้วก็บราลีนะคะที่เป็นแบบดอกบัวด้านบนหลังคานะคะลูกมะหวาดนะคะแล้วก็กลีบขนุนแล้วก็นาคปัดบันทะเลงนะคะ ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่สำคัญ ในการสร้างปราสาทใน ยุค โบราณนะคะทีนี้เวลาเรามาดูส่วนยอดเราจะมองเห็นได้ชัดจากการสลักชั้นขึ้นมานะคะเป็นชั้นๆแล้วก็วางนะคะก็จะแกะด้วยหินทรายนะคะที่มีความละเอียดอ่อนมีความประณีตแล้วก็มีความงดงามอย่างมากส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น ยอดดอกบัว อันนี้ก็คือจะเป็นยอดดอกบัวที่จะวางอยู่ด้านบนนะคะอาจจะด้านบนนี้นะคะก็อาจจะเป็น เรียกว่าลูกแก้วนะคะในการ สวม ส่วนยอดก็ได้นะอาจจะมักทำด้วยทองคำบริสุทธิ์หรืออาจจะรัตนชาติต่างๆนะคะที่จะสร้างขึ้นถวายแด่เทพเจ้าถือว่าเป็นส่วนสูงสุดแล้วก็เป็นส่วนที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสิ่งที่ พระมหากษัตริย์โปรดเกล้าให้ทำแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของปราสาทนั่นเองนะคะ